สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว สั่งของประมูลของจากChilindo นะครับ เป็น กล้อง VR นะครับ เรามาดูข้างในกันครับ
ว้าว
ก็ตัดตรงนี้วะ
กล้อง VR นะครับผม
ตัดก้นดีกว่า อยากดูหน้าตาข้างในมากนะครับ ตอนนี้ มี
ที่เช็ดนะครับผ้าเช็ดครับผม
ผ้าเช็ด แล้วก็ มีคู่มือ
มีคู่มือครับ แล้วก็เลข
แล้วก็ รหัสสินค้านะครับ ไปดีก่อนนะครับ ก็ดู
ของสุดยอดมาก
ชิ้นงานนะครับ เป็นยังไงครับ
งานข้างนอกเป็นไงครับ ถือว่าเนียบไหมครับ
ดู จุดต่างๆนะครับ ว่าเป็นยังไงก่อนนะครับ นะครับ
ว้าว
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่จะประมูลนะครับ ก็ ดูไว้เป็นต้นแบบนะครับ ครับ สวัสดีครับ